กราบสวัสดีท่านผู้ชมมาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องเล่นอีกแล้วนะครับผม วันนี้เรากลับมาเล่นเกม Fishing God กันนะครับ ของค่าย Spadegaming อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราพกทุนมา สองพัน point นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันที่ห้อง God Light ละกัน โอเคนะครับ วันนี้เราเข้ามาอยู่กันที่ห้อง God Light เรายิงกันที่ bet ละยี่สิบก่อนนะครับผม ยิงกันไปก่อนนะครับ แปดร้อย มาแล้วครับผม เปิดมาที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยทะเลเพลิงนะครับ มาดูกันทะเลเพลิงอันนี้เราจะทำได้หรือเปล่านะครับผมจะคุ้มหรือไม่ เรามาดูกันเลยนะ <laughs> ไม่แตกปักเป้าไม่แตกนะครับ ไปตัวอื่นครับ มังกรอย่างไรมังกรก็ไม่แตกครับ โอ้โห สองร้อยสี่สิบไร้ประโยชน์ชิบหาย ไม่คุ้มกับที่เสียไปด้วยมั้งนะ ต่ออาได้ทะเลเพลิงมาอีกหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเราจะไปต่อได้ไหม นี่พันหกมาดีรอบนี้มีประโยชน์นะ สามร้อย พันเจ็ดนี่หว่า อ่า สองพันหกครับผม ยิงฟรีรอบนี้สวยๆครับ ไปกันต่อนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นเนี่ยก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะครับ หรือไลน์แอดมินที่ด้านล่างนะ ตอนนี้เราก็ไปกันต่อนะครับ เราคงยังเดินหน้าต่อไปอีกสักนิดหนึ่งละกันตอนนี้มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับผม อ่า หกร้อย ตอนนี้กำไรยังไม่มีนะครับ ยังใช้ทุนอยู่ก็กำไรอ่ะมีนิดหน่อยอ่ะ พันแปดมาแล้วเออ เอาดิกลับแล้วว่ะ กลับแล้วว่ะ ปูปืนเลเซอร์นะครับ ดอกนี้พอหนักๆเลย คุ้มเลยอ่ะ นัดเดียว เอาสี่แล้วนะ ปลาน้อยชิบหายเลยได้น้อยแน่ หกร้อย ไม่เป็นไร ตอนนี้ได้กำไรอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ เยอะอยู่นะ
You're so amazing!
ถอยหน่อยนึง อีกนิดนึง ไม่แตกด้วย เราเคลียร์เสร็จครับ เผื่อแตกเพิ่มนะครับ เผื่อได้กำไรเพิ่ม โอ้ เปลี่ยนพอดีเลย ก็ผมนี่หาวเลยครับ <laughs> อ่ะ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับ สำหรับกำไรประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ วันนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืม subscribe และแชร์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คลิปวันนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่มีเจตนาที่จะชักชวนใดๆทั้งสิ้น และสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ